มีรถไฟไหม้กี่คัน
น่าจะปิกอัพคันเดียวนะครับ
ปิกอัพคันเดียวรถหกล้อก็ไหม้ด้วยใช่ไหมนิดนึง
หกล้อมันไหม้แต่ไม้อยู่บนรถนิดเดียว
อ๋อแล้วมีใครได้รับบาดเจ็บไหม
ไม่มีครับไม่มีเพราะออกมาทัน
ไม่มีเนาะ ถือว่าโชคดีเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เคยเจอ
เป็นครั้งแรก
ไฟลุกแรงไหมแรงขนาดไหนตอนนั้น
แรงเพราะไม้มันเป็นมันจะไม้เชื้อเพลิงนั่นเลย